สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้นะผม เกมอัปเดตเสร็จแล้วนะ มีอะไรมาใหม่ มี Matchday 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 พรึบพรึบพรึบเฮ้ย แค่นี้วะ นะฮะ ก็น่าจะเป็น สี่สิบ ทองเหมือนเดิมนะฮะ Matchday วันต่อวันนะฮะ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ แต่จะได้พวกแบบอ่า Gold Ball เงี้ยเยอะ Gold Ball Silver Ball เยอะนะฮะ โอเค อันนี้ Matchday นะฮะ แล้วก็อีเวนต์มาใหม่ปะวะ แล้วก็หนึ่งหมื่นเฮ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่นห้านะฮะแสนห้าหายไปแล้วนะฮะ โอเค ต่อไป แล้วก็ event mode นะฮะ มี event tour นะผม challenge ใหม่ๆ เหมือนเดิม National Team Tour แล้วก็ยูโรนะฮะ มา เรามาดูเพชรนักเตะที่จะมาให้เราเปิดวันนี้กันนะครับผม โอ้โห มาเลยฮะเว้ย Fan Choice ยังอยู่เหรอ เฮ้ย Fan Choice ยังอยู่อ่ะนะฮะนึกว่าหมดไปแล้วยังอยู่นะ อีกตั้งสามวัน หมดวันจันทร์นะฮะ อยู่หนึ่งอาทิตย์เลยว่ะเฮ้ยโคนามิมึงว่ายาวจังวะ <laughs> ไม่นานจังวะ แล้วก็ตำนานนะผมนะของฟรีสามครั้ง โอเค แล้วก็ อืม เจลีกอะเจลีกมีไทยเปล่า ไม่น่ามีนะโอเค แล้วก็ Worldwide ครับผมนะ Player of the Week ของ Worldwide เดบรอยเก้าแปดนะ ขึ้นมาเก้าแปดแล้ว โอบาเก้าเก้านะผม มีเทพลินการ์ดนะฮะ อยากได้ใคร ในแพ็คนี้ไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจเท่าไหร่วะ จริงๆนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ลินการ์ดอะเปิดเอาลินการ์ดไหมเผื่อได้รีวิวนะฮะ <laughs> ลินการ์ดมากูเอาคนนี้แหละ <laughs> เผื่อได้รีวิวนะฮะ ไปฮะ ถ้าได้มาเนี่ย <laughs> อังกฤษมาเฮ้ย มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นลินการ์ดนะ โอ้ยไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ไม่ใช่นะผมนึกว่าเป็นลินการ์ดนะฮะโอเค เรียบร้อยเจสันเมาส์นะจะเปิดลินการ์ดซะหน่อย อาจจะดีอาจจะเทพเลยนะ โอ้ยนักเตะเต็มแป๊บนึง โอเคผมมาเรียบร้อยไปต่อ ไปเปิดต่อครับผม ตามล่าลินการ์ดนะฮะ เปิดต่อตามล่าลินการ์ดนะฮะ มา อยากรีวิวไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ ค่าพลังก็ถามว่าโหดไหมก็ไม่โหดแต่อยากรีวิวไงนะฮะ ทุกคนน่าจะอยากดูนะคนเนี้ย อยากรีวิวนะ มา จะได้หรือเปล่ากันนั่นนะ นะฮะ อยากได้ตัวไหนไม่ค่อยจะได้ด้วยช่วงเนี้ย โอ้โห อิตาลี เชสนี่มา ต้องเป็นอังกฤษเว้ย ต้องเป็นพรีเมียร์ลีกเว้ย ถึงจะได้เลนการ์ด หมุนอีกแล้วนะฮะ เกมเพิ่งเปิดเลย ตอนเปิดเนี่ย ตอนเปิด เกมเพิ่งเปิดตอนเปิด ตอนเปิดบอลนะฮะ โอเคผมมา ต่อต่อต่อนะฮะ จะได้ไหม โอ้โห จบแล้วนะ อือหือ ไม่ได้วะเนี่ย ผมอยากได้ตัวไหนมันเปิดยากมากเลยไงวะ นะ อยากได้ตัวไหนไม่เคยจะได้เลยเอาจริง กูเลยเชื่อเลยนะ โอ้โห เปิดแฟรนไชส์เล่นไหม เปิดเล่นก็เย่แล้วเงินจะหมดนะ ตำนานก็ ก็ ก็เหมือนเดิม อืม ก็ยังมีหลายตัวที่ผมยังไม่มีนะ แต่จะเอาก็ โอ้โห นะ แต่ก็ยังไม่อยากเปิดอ่ะ นะ อยากรอบล็อกดออ่ะ ตำนานอ่ะ นะ อยากรอบล็อกดอ ไม่อยากเปิดไอ้พวกเนี้ย นะ มันออกง่ายก็จริงแต่ก็ไม่อยากเปิด นะผมก็นะ ตามนั้นแหละนะผม โอเค วันนี้ก็ไม่ได้ปะ ไม่ได้ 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 ไม่ซ้ำก็จริง เอาเมสันเมาส์ดีกว่าปะ อัพเวล อัพ อัพเวลเมสันเมาส์ดีกว่า ตัวไม่ซ้ำก็จริงแต่ก็ไม่ได้ลินการ์ดไง นะ อยากรีวิวว่า ใครมีส่งไม้หน่อย นะ ใครมีส่งไม้หน่อย อยากรีวิวอะ เทพ มหาเทพ ของแฟนแมนยู ไป ตันปะวะ ยังไม่ตันอีกนะ โห เมสันเมาส์มึงเลย กินเทรนเนอร์จังวะ เรียบร้อย เก้าแปดนะ เก้าแปด ถือว่าโอเค เชสนี่ไม่อัพแล้วกัน นะฮะ อืม ฟีเจอร์อย่างเยอะเลยว่ะ เอาจริงดิ ว่า ว่าจะไล่ลบพวกแบบบอล บอลที่ไม่ใช่บอลดำอะ นะ ว่าจะเลิก full team แล้ว แล้วก็ไล่ลบให้หมด จะเก็บเฉพาะบอลดำ นะฮะ มันเยอะแล้วอ่ะ มันไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ย นักเตะเนี่ย โอ้โห บอลดำ โอ้โห กี่ร้อยวะเนี่ย บอลดำกี่ร้อยคนวะเนี่ย เยอะใช่ไหม น่าจะเพิ่มให้นะคนนี้ น่าจะเพิ่มช่องเก็บนักเตะให้นะ อย่างนี้ อื้อหือ ไม่ไหว ไม่ไหวนะฮะ ห้าร้อยคนไม่ไหวว่ะ นักเตะเยอะเกินนะผม โอเค วันนี้ก็ไม่น่ามีแล้วผมก็ ใครมีลิงการ์ดทักมาได้นะ <laughs> ด่วนๆ ด่วนๆนะผม โอเคนะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.